ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา HOT เกม
ฮอตเกมวันนี้มีเรื่องผีๆมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่ผีชีวะหรือผีดิบซอมบี้ แต่เป็นผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากบุกไปแพ้เลสเตอร์ซิตี้แบบหมดสภาพ 2-4 ถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนนาร์โซชาคว้าชัยชนะไม่ได้เลยในเกมพรีเมียร์ลีก 3 นัดหลังสุด และหยุดสถิติไม่แพ้นอกบ้าน 29 นัดติดต่อกัน ก่อนจะมีเกมต้อนรับลิเวอร์พูลนัดต่อไปในศึกแดงเดือด หลังเปิดบ้านต้อนรับอตาลันตาในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดกลางสัปดาห์ เกมที่ King Power Stadium ดาวยิงวัย 20 ปีเมสันกรีนวูดตะบันสุดสะเดาคำเป้าเม็ดแรกของตัวเองใน 7 นัดได้อย่างเด็ดขาด และดูท่าว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีผลงานที่ดีในเกมนี้ หลังจากออกสตาร์ทได้อย่างเร่าร้อน แต่หลังจากมีสกอร์นำได้แค่ 12 นาที ผีแดงก็ต้องเสียประตูคืนให้กับเจ้าบ้านอย่างง่ายดายเกินคาด และคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือยอดกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ทำให้ทีมเสียประตูตีเสมอ 1-1 อีกหนึ่งปัจจัยไม่น่าเชื่อ การขาดเฟร็ดมิดฟิลด์แซมบ้าที่แฟนผีแดงพากันส่งเสียงยี้ใส่ จะส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียหายถึงเพียงนี้ หลังจากโอเล่เลือกมอบหน้าที่ดังกล่าวให้กับเนมันยามาติส ลงมาประสานงานร่วมกับปอป็อกบาทำให้แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรองเลสเตอร์อย่างชัดเจน แม้ว่าในช่วง 8 นาทีสุดท้าย ด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ดจะลงสำรองมายิงตีเสมอให้ผีแดง อย่างไรก็ดีช่วงเวลาที่เหลือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่อาจปิดกั้นเกมรุกของเจ้าบ้านไว้ได้ เมื่อโดนเจมี่วาร์ดี้กระทุ้งเม็ดที่ 3 ตามด้วยแพทสันดาก้าตอกย้ำชัยชนะทำให้ผีแดงต้องปราชัยแบบย่อยยับ ถึงตอนนี้ แฟนๆผีแดงอารมณ์คงกระอักกระอ่วน เชียร์ให้ชนะเฮียยิ้มยิ่งปลอดภัย ลุ้นให้แพ้บอร์ดก็ยังหนุนหลัง ส่วนสาวกทีมอื่นๆ ก็ออกมา Saveโอเล่กันกระหึ่มอีกครั้ง
ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา ฮอตเกม